โอเคครับทุกคนก็สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ชาว ROV ชาว Minecraft ชาวเกม Android กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม SAFETVO กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ พี่เซฟจะมาสอนทำการเปลี่ยนสีผม รูปภาพนะครับ ด้วยแอป ibis Paint X นะฮะ ซึ่งถ้าใครยังไม่มีก็สามารถหาโหลดกันได้นะฮะ นี่ ibis Paint X นะฮะ ซึ่ง <coughs> ในคลิปนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนสีผมการทำโน่นนี่นั่นนะ โอเค ถ้าใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับ ก็ขอให้ทุกคนกดที่บวกก่อนนะฮะ เนี่ย ตรงบวกตรงเนี้ย นี่ ตรงบวกตรงนี้ กดบวกไปนะ แล้วก็ กดเป็น นำเข้ารูปภาพก็ได้ฮะ กดนำเข้ารูปภาพนะฮะ แล้วของผม จะเลือกเป็นภาพนี้ โอเค เราเลือกภาพได้ปุ๊บ เราก็ กดมาตรงนี้เลยนะ นี่ ตรงนี้ ตรงที่มันเป็นรูปกระดาษตรงเนี้ย กดปุ๊บ แล้วก็กดบวกนะฮะ โอเค กดบวกเรียบร้อยปุ๊บ ตอนนี้มันก็จะมี layer ขึ้นมานะฮะ เป็น layer ที่2นะครับ กดเอาออกไปตรงนี้ หลังจากนั้นก็ กดแปลงสีนะฮะ กดมาที่แปลงสีปากกาดิจิตอลหรือว่าจะใช้ปากกาอะไรก็ได้นะ ของผมใช้ปากกาดิจิตอล แล้วก็ดูขนาด โอเค ขั้นตอนหลังจากนี้จะให้เราทุกคนระบายสีได้เลยนะฮะ โอเค ระบายสี ระบายสี เดี๋ยวผมขออนุญาตระบายสีแป๊บหนึ่งนะฮะ กดมาปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าฟิลเตอร์ครับผม กดฟิลเตอร์ปุ๊บ ให้หาคำว่าเบลอครับ แล้วก็หาไปที่คำว่าเบลอฉากหลังนะ แล้วก็ปรับเป็น 34 นะฮะ 34 แล้วก็กดติ๊กถูกไปฮะ หลังจากนั้นให้เรามากดตรงนี้ตรงธรรมดานี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงธรรมดา หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปหาตรงหมวดความคมชัดนะครับ แล้วก็กดไปที่แสงนุ่มครับผม นี่แสงนุ่ม แค่นี้ครับผมเราก็จะได้รูปภาพ การแต่งสีผมสวยๆนะฮะ เป็นไงครับโคตรเท่เลยครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปที่ผมกำลังทำและกำลังจะอัปโหลดลงด้วยนะฮะ โอเคครับ